สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้พามารีวิวนะครับ พามารับชมงานล้างแอร์ยี่ห้อไดกินนะครับ วันนี้เราล้างแบบถอดเปลือยนะครับ การล้างแบบถอดเปลือยก็คือเราจะถอด ทุกอย่างนะครับออกจากแอร์นะครับ ให้เหลือไว้แค่คอยล์เย็นนะครับ มาดูสภาพก่อนล้างกันนะครับ นี่ก็คือตัว body นะครับ ตัวไลโฟแฟนผงกระรอกแล้วก็ถาดน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้ไม่เคยถอดเลยนะครับ ตลอดระยะเวลาอายุของแอร์ เห็นไหมครับ มันจะมีเชื้อราขึ้นมา ฝุ่นตรงนี้หนานะครับ หนามากๆเลย ครั้งแรกที่ถอดนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะ
เทน้ำยาเหนียว
เห็นไหมครับ ฝุ่นเมือก ถ้าเราถอดออกมานะครับ เราก็จะล้างได้ทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่คือสภาพก่อนล้างนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าช่างบอสจะล้างได้สะอาดแค่ไหนกัน อีกขั้นตอนที่สำคัญนะครับ เราจะลงน้ำยา เอฟ สอง นะ ก่อนที่จะล้างแอร์นะครับ ช่างบอสจะต้องลงน้ำยา เอฟ สอง ให้ฉ่ำนะครับ น้ำยาก็จะไปช่วยสลายฝุ่นนะ ก็จะทำให้เราล้างแอร์ง่ายขึ้นเร็วขึ้นไวขึ้นนะครับ ล้างแอร์ได้สะอาดยิ่งขึ้น เรามาลองน้ำดูนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันนะ ว่าจะ เน่าแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็ นะครับ อุปกรณ์ก็เอามาล้างข้างนอกนะครับ นะ พวกนี้ลงน้ำยาหมดเลยนะครับ พวกนี้ต้องลงน้ำยาหมดเลยนะ จะทำให้เราล้างแอร์ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ
แต่พอช่างส่ง ยูทูบ ให้ดูว่าถอดได้เลยเหรอ คือ
เข้าใจเลยนะเก็ตเลยนะ มาดูนะครับ สภาพหลังล้างนะครับ เห็นไหมนะครับ เวลาเราลงน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ น้ำยามันก็จะไปชำระล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ข้างในนะครับ เราจะล้างได้สะอาดมากๆเลย ตัวนี้ก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไร พอมันถอดแยกชิ้นได้ มันก็เอาไปล้างได้หมดนะครับ ความสะอาดก็แทบจะไม่ต่างจากของใหม่เลย